ยกแขนดู อันนี้ชาลงแขนสองข้างใช่ไหมคะ มีอาการชาลงแขนสองข้าง
ตอนนี้ไม่ ไม่ไม่
ตอนนี้ไม่ชา
ใช่
มันจะชาตอนไหน
คือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะชาเลยอะค่ะ
ตื่นเช้า
มัน คือเราจะต้องพยายามแบบ <tsk> อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันใช่
อืมตื่นเช้าขึ้นมาชา
แล้วก็จะทำงานน่ะค่ะ
อืม
มันก็จะชา
ชาตลอดเวลาใช่ไหมคะ
เป็นประจำใช่แต่บางทีตอนเย็นมันก็จะชา
เหมือนไฟช็อต
แต่คือ ณ ตอนเนี้ยมันยังไม่ชา
ตอนนี้ยังไม่ชา
แล้วคืออยู่ดี ๆ บางทีมันก็เหมือนกับแป๊บขึ้นมา เหมือนกับไฟช็อตขึ้นมาอะค่ะที่มือ
ค่ะ ไฟช็อต หันหน้านะคะ หันจนสุดเลย ก้มศีรษะลง ตอนนี้มีอาการชาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ หันมาจนสุดเลย ก้มลงค่ะ มีอาการชาไหมคะ
ไม่มีอะค่ะ แต่มันจะตึงเส้นคอสองข้างใช่ๆ
ไม่มี ตึงเส้นคอมากสองข้างใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้อาการชาอย่างเนี้ย มันมาจากคอ กลางคืนนอนหมอนสูงไหม
อืม หมอนสุขภาพไม่ ไม่ ไม่สูงนะคะ
ไม่สูงใช่ไหมคะ
อะฮะใช่ ๆ
นอนตะแคง ปกตินอนตะแคงหรือว่านอนหงายเยอะ
ก็นอน หงายบ้าง ตะแคงบ้างแต่ส่วนมากจะนอนหงายอะค่ะ
อ่า อ่า
ใช่ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทับมือ
หมอนสุขภาพที่ ที่มีข้างหนึ่งนูนโค้ง
ที่มันจะโค้งนิดหนึ่ง อะไร
โค้ง แล้วก็
นิดหนึ่งอะค่ะ
มันจะมีการกดทับของต้นคอใช่ไหม
อา
ใช่ เออ ที่มันโค้งมารองรับต้นคอใช่ไหม
ใช่ ๆใช่ค่ะ
อ่ะ
อืม
ลองเปลี่ยนหมอนดูนะ
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นไอ้หมอนธรรมดาที่มันไม่มีโค้งอ่ะ
อ๋อเรียบ
บางทีเรานอนหงายแล้วมันกดทับอยู่ตลอดเวลา
ๆอะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้กดทับถูกเส้นประสาทที่คอ แล้วมันตื่นเช้าขึ้นมาแล้วมันก็ชาลงแขน
อ๋อ
แล้วมันมีอาการต่อเนื่องทั้งวัน
ใช่
เวลาเราขยับอะไรเงี้ย
ค่ะ มันเป็นมาเดือน แล้วก็เป็นต่อเนื่องตลอดเลยค่ะแล้วมัน
เออ
มันแป๊บขึ้นมา แต่คือ คือพ่อเป็น ก่อนจะเสียเขาก็มีอาการแบบเนี้ย
อืม
เขาเป็นโรคหัวใจ
อืม อืม
อะค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ก็เลย เอ๊ะ จะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะ
แล้วเรามีอาการแน่นหน้าอกไหม
ไม่อะค่ะ
มีอาการหนักๆตรงหัวใจไหม เหมือนกับมีก้อนอะไรกดทับอยู่
อ๋อมันจะมีปวดเหมือนกัน แต่มือรู้สึกเหมือนกับเรายกของหนัก อะไรอย่างงั้นมั้งคะเนี่ย จะตรงแถบเนี้ย
เออปกติยกของหนักเยอะไหม
ทำงานน่ะค่ะทำงานยกใช่
เออยกของหนักประจำใช่ไหม โอเค
ก็จะเจ็บ ๆ แล้วก็กินยาแก้ปวดมันก็จะหาย
เออ อันนี้เคสเนี้ย น้องนาจับตรงคอบ่าไหล่เขา
ค่ะ
อ่า ลองจิ้มดูสิ
ขอโทษนะคะ
ให้เขาหัน อ่า หัน หันมาฝั่งนี้ดู หันมา
อ๋อตึง
ตึงมาก อ่า หันไปฝั่งนู้น อ่า ข้างนี้ตึงไหม
ตึงข้างนี้ตึงมากกว่าอีกค่ะเป็นก้อนเลยค่ะ
เออเออ ตรงคอ ตรงคอ ตรงคอตรงนี้ ตรงจุดเกาะปลายของ levator
จุดกระปังของเวกเตอร์
เออ ตึงไหม
ขอโทษนะคะแล้วก็หันนิดนึงค่ะ
เออ
โอ๊ย <chuckles>
ตึง
ตึงตึงค่ะ
ตึงมากเลยใช่ไหม
ตึง
อ่า อันเคสนี้มาจากคอบ่าไหล่
ค่ะ
โดยเฉพาะเลย มันไปกดทับเส้นประสาทที่ลงมาเลี้ยงแขน
อืม
ตรงหน้าอกนี่ตึงไหม
ขอโทษนะคะ
ไม่เท่าไหร่
อืมไม่เท่าไหร่
โอเค อ่า อ่ะ
ข้างนี้ตึงข้างซ้ายตึงมากกว่านิดนึง
แก้ที่อ่า อ่า แก้ที่คอบ่าไหล่
คอบ่าไหล่
อ่า ทั้งสองข้างเลย
ค่ะ
นอนตะแคงก่อน โอเค
นอนตะแคงนะคะขึ้นเตียงโอเคขึ้นเตียง
ค่ะ